มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เริ่มแรกจากวิทยาลัยครูเชียงราย ในวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2516 และได้เปิดอบรมเพื่อการศึกษาแก่ข้าราชการครูในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดใกล้เคียงเป็นครั้งแรก ในฐานะวิทยาลัยครูเชียงราย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 ได้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศยกฐานะเป็นสถาบันการศึกษาและวิจัย สามารถเปิดสอนได้ถึงระดับปริญญา ต่อมาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อ สถาบันราชภัฏ เพื่อให้สอดคล้องกับความหลากหลายในการผลิตบัณฑิตของสถาบัน ในวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช 2547 และประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่งผลให้สถาบันราชภัฏเชียงราย ได้รับการยกฐานะและปรับเปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 จวบจนปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยของรัฐ ที่ยึดมั่นในการเป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกใหม่ มุ่งพัฒนาท้องถิ่น และมีประชาชนเป็นเป้าหมายของการทำงาน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 42 ปี ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จัดการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มากกว่า 89 สาขา ผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาต่างๆ อาทิ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ การศึกษา การบริหารธุรกิจ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และความเชี่ยวชาญเฉพาะในด้านอื่นๆอีกมากมาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ผ่านการศึกษาและฝึกประสบการณ์ จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ มีเครื่องมือและปัจจัยสนับสนุนทุนการศึกษา ที่สามารถทำให้เชื่อมั่นได้ว่า บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จะมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่สังคมไทยคาดหวัง ตามอัตลักษณ์ของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายว่า มีความเป็นผู้นำ ใฝ่รู้ สู้งาน คิดได้ ทำเป็น สร้างงานได้ และมีจิตสาธารณะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้ร่วมมือกับท้องถิ่น และสถาบันอุดมศึกษาในต่างประเทศ วิจัยเพื่อแสวงหาคำตอบ และแนวทางการพัฒนาท้องถิ่น เป็นศูนย์ข้อมูล และแหล่งเรียนรู้ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประกอบด้วย 14 คณะ วิทยาลัย สำนักวิชา โดยแบ่งเป็น 5 คณะ 2 วิทยาลัย และ 7 สำนักวิชา 5 คณะ ประกอบด้วย 1. คณะมนุษยศาสตร์ 2. คณะครุศาสตร์ 3. คณะวิทยาการจัดการ 4. คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และ 5. คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะมนุษยศาสตร์ ประกอบด้วย สาขาวิชาภาษาเกาหลี สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาจีนเพื่อการค้าระหว่างประเทศ สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ อังกฤษเฉพาะ และสาขาวิชาภาษาอังกฤษศึกษา English Study คณะครุศาสตร์ ประกอบด้วย สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ สาขาวิชาการสอนภาษาจีน สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา สาขาวิชาพลศึกษา สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะวิทยาการจัดการประกอบด้วย สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ สาขาวิชาดิจิตอลมัลติมีเดีย และสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประกอบด้วย สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ประกอบด้วย สาขาวิชาเทคโนโลยีก่อสร้าง สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า เทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม สาขาวิชานวัตกรรมการออกแบบ สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงาน และสาขาวิชาวิศวกรรมโลจิสติกส์ 2 วิทยาลัยประกอบด้วย วิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก วิทยาลัยนานาชาติภูมิภาคลุ่มน้ำโขง วิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก ประกอบด้วย สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยนานาชาติภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ประกอบด้วย สาขาวิชาการขนส่งสินค้าทางอากาศ สาขาวิชาการจราจรทางอากาศ สาขาวิชาการจัดการท่าอากาศยาน และสาขาวิชานักบินพาณิชย์ตรีนานาชาติ 7 สำนักวิชา ประกอบด้วย สำนักวิชากฎหมาย สำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักวิชาการท่องเที่ยว สำนักวิชาบัญชี สำนักวิชาบริหารรัฐกิจ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ และสำนักวิชาสังคมศาสตร์ สำนักวิชากฎหมาย ประกอบด้วย สาขาวิชานิติศาสตร์ สำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ประกอบด้วย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และสาขาวิชากราฟิกดีไซน์ สำนักวิชาการท่องเที่ยว ประกอบด้วย สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยว สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ หลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการบริหารโรงแรม สำนักวิชาบัญชี ประกอบด้วย สาขาวิชาบัญชีบัณฑิต สำนักวิชาบริหารรัฐกิจ ประกอบด้วย สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น และสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วย สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ และสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สำนักวิชาสังคมศาสตร์ ประกอบด้วย สาขาวิชาการจัดการภูมิปัญญาและทรัพยากรทางวัฒนธรรม สาขาวิชาการพัฒนาสังคม สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ สาขาวิชาจิตวิทยาสังคม แขนงวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรม สาขาวิชาชาติพันธุ์ศึกษา อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง สาขาวิชาดนตรี สาขาวิชาทัศนศิลป์ สาขาวิชานวัตกรรมสังคม สาขาวิชาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สาขาวิชาสหวิทยาการการบริหารท้องถิ่น และสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จะขอเติบโต พัฒนาไปพร้อมกับประชาชน ชุมชน และท้องถิ่น เป็นแหล่งเรียนรู้สร้างเสริมภูมิปัญญาให้กับทุกคน ทุกระดับ และขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะยังคงหยั่งรากสู่ความเข้มแข็งของประเทศชาติสืบไป สมกับการเป็นรากแก้วของแผ่นดิน